ปาฏิหาริย์มีจริง ขออะไรได้อย่างนั้น อธิษฐานอย่างไรให้สัมฤทธิ์ผล กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังกันต่อไปนี้ เป็นเรื่องของการทำบุญทำทาน การอธิษฐานจิต และเคล็ดลับสำคัญในการอธิษฐานอย่างไร ให้สำเร็จผลดังตั้งใจไว้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางผู้จัดทำเราด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริง ขออะไรได้อย่างนั้น อธิษฐานอย่างไรให้สัมฤทธิ์ผล เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านผู้ฟังครับ เวลาที่เราประสบเคราะห์กรรมลำบากในชีวิต จะด้วยเหตุผลของกรรมเก่าที่ได้กระทำมา และกรรมนั้นได้ส่งผลของกรรมมาให้ในชาตินี้ หรือเวลาเกิดความทุกข์ ความไม่สบายใจ คนเรานั้นก็จะหาที่พึ่งพิงทางจิตใจ การได้ระบายความทุกข์ทั้งต่อคนรอบข้างหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หากได้บอกเล่าหรือกล่าวอะไรกับใครได้บ้าง ก็จะทำให้จิตใจสบายขึ้น หากเป็นการบอกเล่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนั้นก็มักจะอยู่ในรูปแบบของการขออธิษฐาน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการอธิษฐานโดยทั่วไปของมนุษย์แล้ว คือการขอในสิ่งที่ตนเองไม่มี ตนเองขาด สิ่งเหล่านี้เองเป็นต้นเหตุของการเกิดทุกข์ ดังนั้นคนเราจึงแสวงหาโอกาสให้ตนเองได้พ้นทุกข์ คือขอให้ตัวเองสมหวังได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มี เมื่อตัวเองจะได้มีความสุข ท่านผู้ฟังครับ ตามความหมายในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ด้วยเหตุด้วยผลของการอธิษฐานแล้ว เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น เป็นส่วนประกอบเป็นปัจจัยที่สำคัญ ครูบาอาจารย์ท่านเน้นว่า การอธิษฐานจะได้ผลก็ต่อเมื่อได้ประกอบคุณงามความดีต่างๆก่อน ให้มากพอ หรือทำให้เหตุให้ตรงสมบูรณ์พร้อม แล้วค่อยขอพรหรือตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ตัวเอง ตั้งความปรารถนาไว้ หากมีพลังบุญเป็นปัจจัยเสริมมากพอ แรงอธิษฐานก็จะส่งผลสำฤทธิ์ตามความปรารถนาที่ตั้งใจไว้ ซึ่งเมื่อเหตุนั้นตรงและสมบูรณ์ปัจจัยสมบูรณ์ ผลที่ออกมาก็จะสมบูรณ์ตามที่อธิษฐานไว้ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าโชคชะตาชีวิตของทุกคนนั้นจะดีหรือเลว มั่งมีหรือยากจน จะทุกข์หรือสุข ไม่ได้มาจากพระเจ้าเทพเจ้า ดวงดาวหรืออำนาจอื่นใดทั้งสิ้น ไม่มีฟ้าลิขิต แต่สิ่งที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของคนนั่นคือกรรมลิขิตนั่นเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การปลดล็อกตนเองด้วยการขออโหสิกรรมจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นผลจาก ที่ตนเองได้กระทำกรรมไว้ในอดีตชาติที่ติดตัวมา การขาดฝึกสมาธิฝึกจิตให้เป็นกุศล รวมทั้งความกุศลจิต คิดไม่ดีกับพระพุทธศาสนา เจ้ากรรมนายเวรที่คอยขวัดขวางเอาไว้ ครูบาอาจารย์ท่านมีเมตตาจิต บอกวิธีแก้เอาไว้ว่า ทุกครั้งที่มีการสวดมนต์ อธิษฐานขออะไรก็ตาม ให้ทำการสวดขอขมาพระรัตนตรัยเสียก่อน ด้วยการตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำขอขมาว่า สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะทวารัตตเยนะกะตัง สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดงดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานด้วยเทอญ จากนั้นก็ให้ผู้อธิษฐานให้นำดอกบัวสามดอกขึ้นไป ขอขมาต่อองค์พระพุทธรูปในโบสถ์ หรือหิ้งพระในบ้านก็ได้ ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะไม่ทำอีก ตั้งจิตให้มั่นคงในการสำรวมกายใจ รักษาศีลทำสมาธิ ตั้งใจทำไปเรื่อยๆ มีสหายธรรมท่านหนึ่งแนะนำในการทำสมาธิว่าให้ใช้วิธีการตามจิต คือเมื่อแรกเริ่มทำอย่าเครียดอย่ากังวล อย่าด่าตัวเอง เมื่อจิตรู้ทันและจับความคิดชั่วนั้นได้แล้ว ให้กำหนดลมหายใจเข้าออกยาวๆ ลึกๆ นึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ว่าแก้วสามประการนี้ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้เหล่าสรรพสัตว์พ้นทุกข์ได้จริง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เราเป็นเพียงสรรพสัตว์เล็กๆด้วยพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เราอิ่มเอิบใจเห็นทางสว่าง ที่จะพ้นทุกข์และมีความสุขนอกจากลดกรรมแล้วยังเป็นการเพิ่มพลังทางใจให้มีกำลังมากขึ้น เป็นบาทฐานในการฝึกวิปัสสนากรรมฐานให้เจริญก้าวหน้าได้เร็วยิ่งขึ้น หลักสำคัญในการอธิษฐานมีดังต่อไปนี้ ในการอธิษฐานง่ายๆนั้นตามที่ปู่ย่าตายายของเราท่านได้สั่งเอาไว้สอนเอาไว้ว่าจะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานไปเถอะแต่ว่าต้องให้รัดกุมด้วยเช่นด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำดีแล้วนี้ไม่ว่าบุญจากการทำทานบุญจากการรักษาศีลบุญจากการภาวนาก็ตาม หนึ่ง ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยกายวาจาใจยิ่งยิ่งขึ้นไป สอง ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ไม่ว่าจะอีกกี่ภพกี่ชาติก็ตามถ้าหากพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่ไหนขอให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดที่นั่น สาม เมื่อได้เกิดในถิ่นที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแล้วขอให้ข้าพเจ้าขยันที่จะทำทานรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นอกจากนี้ถ้าเราศึกษาธรรมะบทไหนมาหรือว่าประสบอุปสรรคในชีวิตด้วยเรื่องอะไรให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นคำอธิษฐานเพื่อป้องกันและแก้ไขตัวเองให้เรียบร้อยเช่นทั้งทั้งที่เราตั้งใจทำความดีมาตลอดชีวิตแต่ว่ามีเพื่อนร่วมงานที่เกเรเหลือเกินข้างบ้านก็มีแต่พวกขี้เมาเพราะฉะนั้นเวลาทำบุญแต่ละครั้งเราก็อธิษฐานว่า สาธุนับแต่วันนี้เป็นต้นไปคนภัยคนพาลอย่าได้เจออย่าได้เจออีกเลยเพื่อนบ้านพาลก็ไม่เอาเพื่อนร่วมงานพาลก็ไม่เอาแม้ที่สุดพี่น้องพาลก็อย่าได้เจอเจอเลย คือเมื่อประสบทุกข์ก็เอาทุกข์นั้นแหละมาช่วยเตือนสติตัวเอง โดยการอธิษฐานตีกรอบล้อมคอกเอาไว้หรือบางท่านทำบุญมาดีละโลกแล้วคงจะได้ไปเกิดในสวรรค์แน่ๆแต่ว่าอยากจะเกิดในสวรรค์ชั้นที่เหมาะแก่การสร้างบารมีเช่นสวรรค์ชั้นดุสิตที่พระโพธิสัตว์ท่านชอบไปอยู่กัน จึงอธิษฐานว่า สาธุด้วยบุญที่ข้าพเจ้าทำดีแล้วนี้ถ้าจะละจากโลกโลกมนุษย์เมื่อไรอย่าต้องไปที่อื่นเลยขอไปพักอยู่ที่ดุสิตบุรีไปเป็นเทวดาอยู่ใกล้ๆพระโพธิสัตว์จะได้ไปฟังเทศน์จากท่านต่อได้ คำอธิษฐานเหล่านี้จะมีเพิ่มขึ้นทับทวีไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีอะไรมาล่วงล้ำกำเกินเราได้และสนับสนุนให้เราสร้างบุญบารมีได้อย่างเต็มที่ อธิษฐานจึงจัดเป็นหนึ่งในบารมีสิบทัศที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ก่อนจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ท่านอธิษฐานกันมาอย่างเชี่ยวชาญทีเดียวเพราะฉะนั้นทำบุญแล้วตั้งใจอธิษฐานและตั้งใจศึกษาเรื่องการอธิษฐานจากพระไตรปิฎกให้ดีการสร้างความดีการสร้างบารมีของเราจะได้ไม่ไปสะดุดในภพเบื้องหน้าจนกระทั่งถึงวันลาจากโลกนี้ไปสู่พระนิพพาน ท่านผู้ฟังครับจากที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น เมื่อเราจะอธิษฐานใดๆก็ต้องน้อมรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและขอขมาก่อนทุกครั้ง คำอธิษฐานที่จะขอนั้นก็เป็นเรื่องที่เราประสบพบเจอนั่นเองเมื่อเราทำบุญทำทานทำความดีสะสมบุญบารมีมากพอแล้วผลบุญเหล่านี้ก็จะส่งผลให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริงได้ตามที่ปรารถนาทุกประการ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โปรดจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิทานธนสารสมบัติ และเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทอญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ